ZTV.
ท้ายรายการกับ Z Special วันนี้เอก็มีเรื่องราวแซ่บๆมาอัปเดตกันเหมือนเช่นเคย ไปชมกันเลยค่ะ
บริษัท โตโยต้า มอเตอร์ ประเทศไทย จำกัด ร่วมกับบริษัท โตโยต้า มอเตอร์ คอร์ปอเรชั่น ประเทศญี่ปุ่น จัดกิจกรรม Car Performance Show สุดยิ่งใหญ่แห่งปี GR FESTIVAL 2023 เพื่อสร้างความสุขให้กับทุกคน ภายใต้แนวคิดหลักสร้างสรรค์ยนตรกรรมที่ดียิ่งขึ้น ผ่านกิจกรรมมอเตอร์สปอร์ต แสดงให้เห็นถึงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ และความพยายามในการเพิ่มคุณค่าของผลิตภัณฑ์ ผ่านการแข่งขันกีฬามอเตอร์สปอร์ต และพิสูจน์ให้เห็นถึงความเป็นไปได้ในการมุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน แม้จะเป็นรถยนต์ที่มีสมรรถนะสูงก็ตาม ภายในงานพบกับกิจกรรมที่ทำให้ทุกคนสามารถเข้าถึงกีฬามอเตอร์สปอร์ตได้มากขึ้น ผ่านการแสดงสุดยอดสมรรถนะในการขับขี่ยนตรกรรมสมรรถนะสูงหลากหลายรุ่น นำโดย Master Driver MORIZO ผู้เป็นประธานคณะกรรมการบริหารของบริษัท โตโยต้า คอร์ปอเรชั่น ประเทศญี่ปุ่น และเป็นผู้ก่อตั้งทีมแข่งระดับโลกในนาม Rookie Racing พร้อมนักแข่งฝีมือระดับพระกาฬจากสนามแข่งทั้งประเทศญี่ปุ่นและในประเทศไทยเข้าร่วมงานอย่างคับคั่งค่ะ GR FESTIVAL 2023 สร้างความสุขให้กับทุกคนเป็นอย่างมาก ก็ต้องขอขอบคุณ บริษัท โตโยต้า มอเตอร์ ประเทศไทย จำกัด กับกิจกรรมสุดเร้าใจในครั้งนี้ด้วยค่ะ